รองคู่เอกของรายการศึกสสมหมายที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน 2559 พญาต่ออขวัญเมืองครับ พบกับทางด้านของฟ้าใหม่ศิษย์ยอดเซียน 128 ปอนด์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีชุมพลอินตายศ พญาต่อนี่แดงนะครับฟ้าใหม่น้ำเงินครับ ก็เป็นดาวรุ่งประจำศึกสสมหมายและกลุ่มพลังใหม่ครับ ยก3ปล่อยตัวมาครับพญาต่อต่อ 2-1 ครับ ยก2นี่แลกกันมันนะครับแหมแต่ด้วยเวลาจำกัดจำเขี่ยครับ เราให้ได้ดูกันตั้งแต่ยก3ถีบขวาไปครับตลาดหลักทรัพย์นี่พญาต่อต่อ 2-1 อยู่นะครับ แข้งซ้ายครับฟ้าใหม่ แทงเข่าซ้ายครับ ตั้งแขนไว้ ตัดกางเกงข้างหลังว่าลูกพี่สั่งลุย แข้งขวาครับ เกี่ยวแล้วคืนขวาครับพญาต่อหมัด 1-2 ครับ แทงเข่าซ้ายปักศอกขวางัดศอกขวาครับฟ้าใหม่ครับ ฟันศอกขวาครับพญาต่อเจอเข่าซ้ายของฟ้าใหม่ครับเสียบซ้ายไป ฟันศอกขวาครับพญาต่อ ถีบซ้ายครับ แข้งซ้ายของฟ้าใหม่ครับ แทงเข่าซ้ายเกี่ยวแล้วฟันศอกขวาคืนครับแทงเข่าซ้ายไปครับฟ้าใหม่ฟันศอกขวาครับพญาต่อ ฟ้าใหม่ตีเข่าซ้าย แม่พยายามเด้งตีขวา ฟันศอกขวา ฟันศอกขวาครับพญาต่อครับแม่โอ้ยเอาหน้าแม่เอาศีรษะไปรับศอกเยอะ 4-5 ศอกเลยครับแม่เดินเข้ามาดิฟันขวาครับ อัปเปอร์คัตซ้ายงัดศอกซ้ายครับฟันศอกขวาครับฟ้าใหม่งุ่มง่ามเข้าไปรับศอกเจอเข่าอีก ฟันศอกขวาครับโดนจนได้ครับ โอ้โหเจอขวาของพญาต่ออีก ฟันศอกขวาครับพญาต่อครับ งัดศอกขวาครับทั้งศอกงัดศอกฟัน ศอกเฉือนเอาหมดเลยครับ งัดศอกซ้ายแข้งขวาไม่ได้มีอย่างเดียวแล้วครับหมัด 1-2 วางแข้งขวาครับแข้งขวาครับ มีมาครบเลยครับ โอ้โดนเยอะแล้วครับฟ้าใหม่ครับ แข้งซ้าย แข้งขวาครับพญาต่อแหมขวามา2แข้ง ฟันศอก เจอเข่าซ้ายของฟ้าใหม่ครับพญาต่อแหมนี่ทั้งเข่าทั้งศอกครับ นี่ตีขวาครับโอ้โห ชักจะโรยลงไปครับ โดนอีกแล้วหมดยก3ครับ ด้วยความที่อยากบู๊อยากสู้แหละครับก็เลยไปรับซะเยอะนะครับ ทางด้านของฟ้าใหม่ศิษย์ยอดเซียน ยก4ครับ สถานการณ์นี่อยู่ที่พญาต่อต่อ 6-1 ครับ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอขอนเมืองนะครับอ้าวแข้งขวาของพญาต่อ ตีขวาครับ ต้องพลิกเกมนะครับฟ้าใหม่ครับนี่ครับกองเชียร์ก็ยังได้เชียร์อยู่ครับ จะได้แค่เชียร์หรือเปล่าแข้งขวาครับมาสองแข้ง ฮุกซ้ายแล้วแข้งขวาครับฟ้าใหม่ตอนนี้โดนเยอะครับแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ นี่ครับเข่าแรกเข่า ก็พยายามอยู่แหละครับนักมวยครับ ละครับ นักมวยพยายามครับ ในครับตีเข่าขวาครับ พญาต่อครับ เสียบซ้าย แทงขวาไปครับฟ้าใหม่ โอ้อาวุธเห็นหมดแล้วครับทางด้านของพญาต่ออขวัญเมือง ฟ้าใหม่ยังสู้ครับ ยังสู้ครับ ตั้งแขนดัน ดัน ปั๊บปั๊บปั๊บแหมง้างไม่ออก แทงขวา แข้งขวาครับ เสียบขวาครับ ใหม่ชุดหนึ่งโอ้คาดว่าถ้าเกิดเป็นชุดใหญ่ๆนี่กรรมการคงต้องจับครับ แทงเข่าครับ ฟันศอก แทงซ้ายครับ เลี้ยงไข่ไม่ได้นะครับพญาต่อทำได้ต้องทำนะครับ กรรมการจะดูเองครับนี่ครับแทงซ้ายแทงขวา ดันออกมาสิมาสิมาสิโยนซ้าย มาสิ กระแทกหมัดกระแทกหมัดกระแทกหมัด ผลักออก เดินเข้ามาก็โดนแล้วครับแทงขวาแทงซ้ายครับกรรมการยุติเลยครับนี่แหละครับเพื่อความปลอดภัยของนักมวยครับ ไฟหน้ายังมีครับ กรรมการก็ชูมือไปที่พญาต่ออขวัญเมืองนะครับแหมม้วนเดียวเลยนะครับวันนี้โชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินนะครับนอกในชัยยาครับ เอาชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ ทางด้านของฟ้าใหม่ศิษย์ยอดเซียนไปในยกที่4ครับถูกใจสุนทรอู่ทองเขาละ